โอ้เจาะลูกรังครับ นึกว่าจะหยุดวิ่งแล้ว โอ้ลูกรังก็สวยครับ ใครต้องการนี่เที่ยวนี่ แต่จะหลายตังค์อยู่ครับลูกรังแบบสวยๆเลยเม็ดสวยมากเลย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ โอ้เที่ยวแรก อืมลูกรังสวยๆครับเม็ดสวยๆเลย นิ่มเกินคันนี้ พี่แสนนี่มีแต่ทีมงานเสียหลงมาวิ่งนะครับรถดำ เสียหลงนี่ก็มีแต่รถ แบบ เก่าๆเลยครับ ไม่แต่งเพิ่มนะครับเดิมๆ แบบเน้นใช้งานครับไม่เน้นสวยนะ หยุดแล้วมั้งครับ เอาดินไปกบคืนนะครับ ที่กด กดเอาลูกรังเมื่อกี้ เมื่อกี้ตรงนี้น่าจะเจาะเอาลูกรังเลยครับ เยอะนะครับลูกรังแถวนี้ โอ้เครื่องนี่คันนี้นี่ใช้ได้อีกหลายปีครับ ควันยังไม่มีเลย เสียงปั๊มนี่เงียบมากเลย รอบนี้น่าจะหยุดแล้วครับรถดำนี่มารอกันเต็มแล้ว น่าจะ หยุดงานแล้ว หมดที่เทแล้วครับ ดินก็หมดด้วยนะครับพอดี เวลาเลี้ยวนี่ครับ จะใช้มือค้ำนะครับ เพื่อเลี้ยวรถ หมดแล้วหมดแล้ว นู่นนู่นนู่น